รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ก่อนจะไปรับชมคลิปกันผมขอแจ้งรายละเอียดหน่อยนะครับผมภาพเหตุการณ์ในวิดีโอชุดนี้เป็นคลิปวิดีโอที่เคยโพสต์มาแล้วเนื่องจากมีข้อผิดพลาดจึงมีการลบและแก้ไขใหม่เหตุการณ์ในคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นเมื่อพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามเหตุการณ์ใดที่ไม่เหมาะสมหรืออาจจะมีหลายๆเหตุการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับปัจจุบันก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับใครที่เคยดูคลิปวิดีโอนี้แล้วอยากดูซ้ำอีกผมก็ขอขอบคุณครับผมส่วนคนที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้หรือเพิ่งจะติดตามไม่นานมากก็เชิญรับชมคลิปวิดีโอเก่าๆเพื่อทำความรู้จักกับผมให้มากขึ้นวิธีการถ่ายทำรวมไปถึงขั้นตอนการตัดต่ออาจจะดูไม่ค่อยเป็นปัจจุบันหรือไม่มืออาชีพมากนักหรืออะไรหลายๆอย่างทำให้คลิปดูไม่สนุกก็ขออภัยด้วยครับผมมันเป็นช่วงที่ผมเพิ่งเริ่มหัดตัดต่อด้วยตัวเองทั้งหมดจริงๆความรู้ความสามารถก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับผม สวัสดีครับพบกับผม JoJoe Perfect คนเดิมกับช่วงเพราะรอยสักไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเจอกันอีกแล้วครับผมหลายคนคอมเมนต์มาว่าช่วงนี้ไม่มีงานเดินเส้นเลยเป็นงานเดินเส้นเต็มหลังลงตูดครั้งแรกในชีวิตหมายถึงลูกค้านะไม่ใช่ผมลูกค้าอยากได้เต็มหลังลงไปถึงตูดและจะต่อขาเลยแล้วมาดูกันว่าครั้งแรกในชีวิตกับความห้าวของเขาจะออกมาเป็นยังไงจะทนได้เหมือนที่พูดหรือเปล่าหรือจะได้ไปกี่เปอร์เซ็นต์ของงานทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรับชมคลิปกันเลยครับผม นี่ก็ดับลายเรียบร้อย ลายแรกในชีวิตครับ <laughs> รู้สึกไงครับผม
ตื่นเต้นเลย
The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking.
เอานะ
เอาตั้งแต่ตรงไหนพี่
เนี่ยตรงนี้
ตรงตูดเลย
From London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect.
เป็นไง
อื้อหือขึ้นทางด่วน ถ้าเก่งไปก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไร
โอ้โห
ไอ้เหี้ยเพิ่งเริ่มอ่ะ
โอ้โห
จะรอดไหมเนี่ย
เพิ่งเริ่มโอ้โหแล้วอ่ะ
เออได้แล้ว
แล้วมังกรด้วยนะ
เหี้ยเก็ตโคตรเยอะ ทั่วไปก็ทำกันประมาณสิบรอบวันนี้กูว่าแม่งมียี่สิบอ่ะ
ใหญ่ก็ เกิดมาไม่เคยเจ็บปวดขนาดนี้เลย
มันตรงตูดป่ะเธอมันเลยเจ็บนะ
อืม
เริ่มมาก็เริ่มตรงตูด
ถึงว่า <laughs> คิดว่าเริ่มตรงไหนก่อน
Ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
หรือว่าหมดฤทธิ์ไปแล้วพี่
ไม่หรอก มันน่าจะ มันมัน มันขอบอะอากาศเข้าอะไรเงี้ย เดี๋ยวขึ้นอีกหน่อยน่าจะชา
Okay.
ผมไม่เชื่อ
เปิดตรงตูดด้วยแหละ ตูดเป็นตรงที่เจ็บที่สุดอะ
ให้รู้กันไงช่างแกล้ง ช่างแกล้ง เออไม่เคยโดนใช่ไหม <laughs> เจ็บก่อนเลย จี๊ดเลย
ตรงนี้ชาปะ
ไม่พี่
โอเค ไม่นิ่งอ่ะ
ทนอดทนพี่
เฮียทำ พักปุ๊บดิ้นเลย
เอออย่าทัก
อะไรนะพักอะไรนะ
พักปุ๊บดิ้น
Yeah, we are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
ชัวร์นะ
อะไรพี่
ไหวชัวร์นะ
เอ้ย
ตรงนี้มันเส้นจริงนะมันห้ามดิ้นนะ
เยอะเยอะอะพี่
เท่าที่วาดอะ
ไม่เห็นอ่ะ
<laughs> ลองกะประมาณพื้นที่ดู
ก็เยอะ
ไม่ไหวบอกไม่ไหวเลยนะมันดิ้นดิ้นแล้วมันเสีย
Mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating.
เนี่ยจ้าว่ะ
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
อันนี้จับภาพเต็มมาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์พี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มันเหลือแค่ตรงนี้เอง
อืม
ตรงนี้กับไอ้ตรงที่เจ็บอะอีกตรงนี้แค่นิดเดียวเองแต่เราก็ไม่อยากฝืนไปอะเจ็บเปล่าๆมัน
Okay.
คือรอบหน้าตรงนี้ไม่ต้องทายาชาก็ได้ มันจะมันจะไม่เจ็บเท่าวันเนี้ยเข้าใจเราระบมอยู่อะ
อ๋อ
เออแบบรอบหน้ามาถึงตรงนี้เราสาดได้เลยเชื่อดิว่าว่าไม่เจ็บเท่านี้หรอก แต่วันนี้มันแหยงมันแล้วมันก็เจ็บมากแล้วด้วย ใจเนี่ยอยากจะดันภาพเนี้ยให้มันแบบ ขึ้นมาเป็นรูปเป็นร่างก่อนใช่ไหมใส่ background ลงสีบางส่วนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอาให้หลังมันรู้เรื่องก่อนอ่ะเราค่อยลงตูด ใจนะแต่แต่ถ้าเกิดอยากให้มันเหมือน เหมือนเดินเส้นจบงานเนี้ยรอบหน้าก็เดินเส้นตูด อยากได้แบบไหนก็บอกแล้วกันเข้าใจ
แล้วแต่ช่างนะช่างกับโดนเหมือนกันก็แต่ช่างนะ
เออมัน ถ้ามันแบบมีเวลาจริงๆเลยแบบเดือนนึงมีสองสามครั้งอ่ะนี่ก็อยากจะเดินเส้นตูดไปอ่ะแหละ
อืม
แต่นี่อีกเดือนนึงอ่ะกว่าเราจะได้ไปเจอกันเนี่ยพอเจอกันเดือนหน้าไอ้เหี้ยเดินเส้นแค่ตูด ก็กลับบ้านอีกเดือนนึงกว่าจะได้เริ่มลงสีลง background อ่ะก็เลยแบบไอ้เหี้ยถ้าเป็น background ไปก่อน แบบดูแบบเหมือนมีอะไรแล้วอ่ะในในหลังอ่ะเราค่อยเดินเส้นตูดดีกว่าไหม เออก็ค่อยค่อยว่ากันรอบหน้าก็ได้
ได้พี่ยังไงก็ได้ได้หมดเนี่ยผมได้หมด
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับงานนี้สำหรับคนที่ชอบผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยและสำหรับคนที่ชอบงานนี้ผมจะพยายามอัปเดตงานให้ดูเรื่อยๆว่าครั้งต่อต่อไปงานจะออกมาเป็นยังไงและพอเสร็จออกมาจะสวยถูกใจใครบ้างไหมใครที่หลงเข้ามาดูในช่องผมก็ฝากกด sub ไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้เข้าใกล้แสนทุกวันทุกวันแล้วขึ้นมาอาทิตย์ละร้อยเดือนละสามสี่ร้อยแต่ก็ถือว่ามาด้วยไวพอสมควรก็คิดไว้ว่าคงต้องใช้เวลามากกว่านี้กว่าจะได้ผู้ติดตามประมาณนี้รายละเอียดเรื่องช่องทางการติดต่อผมก็จะทิ้งไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมยังไงชมคลิปเสร็จแล้วก็เลื่อนไปดูกันได้ฝากติดตามใน Facebook ด้วยครับผมทาง Facebook จะอัปเดตผลงานได้เร็วกว่า YouTube เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อแต่ Facebook สักเสร็จถ่ายก็ลงเลยยังไงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ